ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ณ วันนี้ ผู้พูดเองก็ได้มีความรู้สึก แล้วก็มีการเสวนากับท่านอาจารย์ยอด ณ วัด โบสถ์วิทยาคาร ท่านก็ให้ปริศนาธรรม มากับผู้พูด ในเนื้อหาของคำว่า เกิดเนี่ยถ้าฝ่ายเกิดมีแต่ได้ถ้าฝ่ายตายมีแต่เสีย หรือช่องทางของการใช้ชีวิตเป็นเรื่องของการตักเตือน พวกเราพุทธบริษัทสี่ในเรื่องชีวิต สิ่งที่เกิดนั้นเราจะเห็นว่า ในกระแสการใช้ชีวิตในกระแสโลกก็ด้วยเหตุของปัจจัยสี่ การที่เราดำเนินชีวิตแล้วก็สามารถที่จะใช้เหตุปัจจัยสี่ด้วยการผลิต ด้วยการแปรรูปด้วยการใช้บริโภคเครื่องนุ่งห่มต่างๆก็จะเห็นว่าวัฏฏะวงจรของชีวิตตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน เราก็เห็นว่าฝ่ายเกิดนั้นก็จะมีเรื่องของกิจกรรม มีการพัฒนามีการเคลื่อนไหวมีการเจริญ ด้วยการเรียนรู้สัจธรรมเรียนรู้ในกระแสโลก ทั้งสองทางเราจะเห็นว่ามีการเติบโตมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น การที่พระคุณเจ้า ท่านได้พูดจาให้ผู้พูดมาในวันนี้ ก็ทำให้ความรู้สึกผุดขึ้นมาในใจเหมือนกัน เพื่อการที่เราดำเนินชีวิตมาตั้งแต่เยาว์วัย เราก็จะมีเรื่องราวของการประสบการณ์ในการที่ วัยการรับการเรียนรู้ การที่ต้องมีประสบการณ์ในการที่ร่างกายมีการเจริญเติบโต ก็จะมีข้อมูลต่างๆในการที่พวกเรานั้นประกอบไปด้วย ผู้มีพระคุณของเราที่ใกล้ชิดเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายแล้วก็หมอตำแย แล้วก็เพื่อนสังคมรอบข้างของเราก็หมู่ญาติมิตรนั่นเอง ทีนี้เราจะเห็นกันนะครับว่าตั้งแต่เราใช้ชีวิต พอมี ฝ่ายเกิดขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเราจะเห็นจิตใจของเรานั้นตื่นขึ้นนะครับ มีความรู้สึกตื่น ทางภายในใจของเราก็คือแปลกและก็ตื่น พร้อมจะมีการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองกัน นะครับจะเป็นผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามดำเนินชีวิตมีการพัฒนาชีวิตกัน มีความขยันกันมีความอดทนมีระเบียบวินัยมีศีลธรรมอย่างนี้ เขาเรียกว่าการพัฒนาอย่างนี้เรียกว่าฝ่ายเกิดทำให้มีการติดตามทำให้มีการเรียนรู้ ปลูกฝังไปด้วยจิตสำนึกในการเกิดมาทั้งที เราจะต้องมีการกระทำตัวเองหรือแก้ไขตัวเอง นะครับทั้งกายวาจาใจทั้งหน้าที่ที่เราต้องดำเนินชีวิต ตามวัยต่างๆเพราะฉะนั้น ปริศนาต่างๆเหล่านี้ถ้าเราน้อมดูเนี่ย จะเป็นยุคเก่ายุคใหม่ก็ตาม ก็หนีไม่ได้ในเรื่องการดำเนินชีวิตการใช้ปัจจัยสี่ในการครองร่างกาย แต่สิ่งที่เราใช้ชีวิตนั้นสำคัญมากๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของการประคับประคอง แล้วก็น้อมนำสู่สิ่งที่ชีวิตนั้น ไม่เที่ยงก็กำลังจะเคลื่อนไหวเจริญเติบโตไปก็จริง แต่สิ่งที่มีการเจริญเติบโตนั้น เราน้อมดูขณะที่เราระลึกได้ เราจะเห็นว่าก็วนเวียนซ้ำซากจำเจ ก็มีร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผู้พูดเองก็มีโอกาสน้อมฟังธรรมท่าน แล้วก็มีความ รู้สึกสอดคล้องกับความรู้สึกผู้พูดนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังแล้วเป็นเครื่องตักเตือน ตัวเราเองด้วยแล้วก็เตือนลูกหลานสังคมพุทธบริษัทสี่ ที่มีความขวักไขว่ในเรื่องการเรียนรู้ชีวิตกัน อุดมการณ์เนี่ยนะครับผู้พูดมองว่าชีวิตมนุษย์เรา จะสูงต่ำดำขาวจะร่ำรวย หรือยากไร้ยากจนหรือเป็นบุคคลในวรรณะต่างๆกันก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเรายึดแนวหลักของศีลธรรมยึดหลักของพระรัตนตรัย ยึดหลักของความไม่ ประมาทในชีวิตนะครับ และระลึกสิ่งที่เป็นคุณอย่างยิ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่เป็นแนวทาง ของสิ่งที่เราจะต้องหยิบมาพูดจากันเป็นประวัติศาสตร์ เมื่อเรามีประวัติศาสตร์เนี่ยจะมีฝ่ายเกิดและก็ฝ่ายดับ ใช่ไหมครับ อย่างไรก็ตามนะชีวิตเราจะต่อสู้มาเหน็ดเหนื่อยทั้งชีวิตก็ตาม หลายท่านหลายคนก็มีโอกาสได้พูดจากัน ว่าชีวิตของเรานั้นจะดำเนินสู่ความมุ่งมั่น สู่การทำธุรกิจทำการค้า เป็นข้าราชการเป็นพนักงาน เราก็มีความวาดหวังว่าเราอยากจะมีความสุข มีทรัพย์ปัจจัยสี่ภายนอกมากๆ แล้วก็มีสังคมที่ถูกอกถูกใจซึ่งกันและกัน เหล่านี้นะครับแอบแฝงไปด้วยจิตสำนึกของแต่ละบุคคลก็มีสิ่งที่คาดหวังกันไว้แบบนี้ ทีนี้อย่าลืมว่าคนเราเนี่ยถ้าไม่ได้เกาะกุศลหรือสร้างกุศล แล้วก็สร้างสังคมให้เดินควบคู่กันไป นะครับ การที่เราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เราจะต้องอ่อนน้อมติดตามผู้หลักผู้ใหญ่ติดตาม เรียนรู้แนวทางทั้งกระแสโลกซึ่งมีการพัฒนา แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา อย่างที่เราได้ยินได้เห็นกันณปัจจุบันอย่างนี้ นะครับ ผู้พูดเองเนี่ยมีความรู้สึก มาตั้งแต่เยาว์วัยเหมือนกันในเรื่อง ปรารถนาเหลือเกิน อยากให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ ทั่วไปที่มีการใช้ชีวิตกัน นะครับ อยากจะให้มีความรู้สึก อบอุ่นและก็มีเมตตากัน แล้วก็พร้อมที่จะให้ชีวิตที่ปลอดภัย นะครับ ประคับประคอง แล้วจะเห็นว่าเราได้ยินได้ฟังในกระแสธรรมเหมือนกัน ว่าการที่เราใช้ชีวิตนั้นกำหนดให้เราต้องเป็นผู้ที่ละความโกรธละความโลภละความหลงนั้น เหล่านี้เราได้ยินได้ฟังกันมาเนิ่นนานนะครับ และสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้ว เราก็จะต้องตรวจสอบพฤติกรรมของเรา ว่าเรานั้นอยู่ในเงื่อนไขของการพัฒนาฝ่ายเกิดหรือไม่ ถ้าเราอยู่ในฝ่ายพัฒนาฝ่ายเกิดนั้น เราก็ไม่ได้หมายถึงเราจะต้อง เรียกลดละโดยที่เราไม่ประกอบกิจกรรมทางกายทางวาจาทางใจของเรา ไปสู่หน้าที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเป็นหน้าที่การดำเนินชีวิตนั้นก็จะต้องจับต้องและก็จะต้องเป็นไปตามนั้น ส่วนที่เราจะต้องละความโลภความโกรธความหลง นั้นหมายถึงเราจะต้องเรียนรู้เรื่องความ เบียดเบียนผู้อื่นและตนเองเป็นเบื้องต้น กำหนดเรียกว่าการกำหนดละกำหนดควบคุมเนี่ยก็เป็นเรื่องของการไม่ทำร้ายผู้อื่นและตนเอง ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนั้นก็หมายถึงเราไม่มีความโลภ ใช่ไหมเพราะเราละเราควบคุมเราก็ยังดีนะครับ ทีนี้สิ่งเหล่านี้เราต้องมาย้ำย้ำกันนะครับว่า ทำไมเมื่อเราละความโกรธความโลภความหลงนี้ เราก็ไม่ต้องทำอะไรสิ ได้ยินเหมือนกันเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราต้องมาพูดจากันว่าถ้าบุคคลหรือมนุษย์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกใบนี้ เราจะต้องเข้าใจนะครับเรามีฝ่ายเกิด ขณะที่เราฝ่ายเกิดเราจะต้องพัฒนาชีวิตตามยุคตามสมัย นะครับภาค เรียกกระแสโลกก็ต้องเล่าเรียนวิชาการ เล่าเรียนเรื่องประสบการณ์ในการภาคปฏิบัติการ แล้วก็นำไปสู่การใช้ชีวิตครองเรือน นะครับให้ความรักความเมตตาต่อกัน นะครับเช่นสามีภรรยา ลูกๆหลานๆนะครับหรือปู่ย่าตายายก็ตาม เราจะใช้นโยบายอย่างนี้ปลูกฝังจิตสำนึก พวกเรากันนะครับ แต่เดิมผู้พูดเองก็จะเป็นแนวทางส่วนตัว มีความรู้สึกตั้งแต่เด็กนะครับเรื่องมีอยากจะให้ ปู่ย่าตายายนั้นมีความสุขและก็ปลอดภัย มีปัจจัยสี่พอสมควรไม่ต้องมาก แต่ให้เกิดสภาพดูแลกันด้วยจิตด้วยใจ นะครับไม่ได้ยกวัตถุมาข่มกันมาเบียดเบียนกันมา โชว์ออฟมาโชว์ ว่าสูงมากสูงต่ำอะไรเงี้ยมากกว่ากันน้อยกว่ากัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ผู้พูดจะเห็นว่าการที่อยู่ฝ่ายเกิดถ้าเรามีความมุ่งมั่น ยิ้มเป็นนะครับขยันเป็นมีระเบียบวินัย นะครับไม่ไม่เรียกละเมิดตัวเองโดยการบริหารรายรับรายจ่าย ให้มีชีวิตอย่างพอสมควรกับตัวเอง นะครับความสะอาดที่ต้องจัดต้องอยู่ต้องพักอาศัย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่ใช่ปล่อยให้บุบ้านขาดหลักอนามัย นะครับห้องน้ำห้องส้วมห้องครัวห้องนอน ปะปนมั่วตัวไปหมดอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ได้มีการพัฒนาฝ่ายเกิด เพราะฉะนั้นเราทำหน้าที่ฝ่ายเกิดนั้นเราจะต้อง ขยันที่จัดเก็บตกแต่งการหลับการนอนการพักผ่อนการพูดจากัน นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพูดจากันด้วย ปรารถนาดีให้กันนะครับ แล้วก็เมื่อพูดแล้วเราก็ต้องกระทำด้วยนะครับ มีการอ่อนน้อมมีความขยันมุ่งมั่นสู่การพัฒนาชีวิต นะครับ อันนี้สำคัญมาก ฝ่ายเกิดเนี่ยที่ท่านพูดว่ามีแต่ได้ ก็ถ้าลองคิดดู ถ้าเราขยันเนี่ยก็มีแต่ได้ เราไม่เกี่ยงงอน อาชีพสุจริตเนี่ยนะครับ เราไม่เกี่ยงและไม่ปฏิเสธ เงินน้อยแล้วก็ไม่ได้คอยวาสนา เราเก็บเล็กผสมน้อย วันละห้าบาทสิบบาท วันละร้อยสองร้อยก็ตาม เราก็บริหารชีวิตของเรานะให้มีความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เคยเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยนั่นคือประวัติศาสตร์ตัวเองด้วย และเราก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มี แนวทาง ของชีวิตทำให้เกิดรูปแบบ ทำให้เกิดมีผู้ติดตามเรียนรู้จากเราก็คือลูกบ้างหลานบ้างสังคมบ้าง เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นกำลังใจทำให้มีพลังในการที่ จะดำเนินชีวิตกันนะครับ เพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่เราจะต้องน้อมสู่ฝ่ายดับเนี่ยหรือฝ่ายให้ท่านท่านท่านยอดท่านใช้คำว่าตาย มีแต่เสีย ทีนี้ฝ่ายผู้พูดจะใช้คำว่าถ้าตายหมายถึงฝ่ายดับ นะครับ ฝ่ายฝ่ายดับเนี่ยก็หมายถึงการเขาเรียกเดินทางสู่การ เขาเรียกสู่การหมดการเคลื่อนไหวทางกาย ก็ถือว่าเดินทางสู่ฝ่ายดับได้เหมือนกัน นะครับ หรือตายนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราน้อมทีละเรื่องจากความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นคนเราจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเราทั้งหลายนั้น ก็จะต้องเดินทางสู่ฝ่ายดับหรือฝ่ายตายนะครับ แล้วก็ตายเรื่อยๆมา จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเรามาย้อนสู่ประวัติศาสตร์ของเรา ยุคสมัยปู่ย่าตายายของเราเนี่ยนะ เราได้เห็นกัน ว่าสิ่งนั้นก็เป็นตำนานไปแล้ว เป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว ถ้าเราจะลื้อฟื้นขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่าก็ไม่สามารถจะให้คู่คนสังคม ยุคใหม่ๆรู้จักมักคุ้นกัน ก็จะไม่รู้จักกันนะครับ เพราะว่าการที่เราใช้ชีวิตแต่ละวันเดือนปี แล้วก็ยุคสมัยใหม่ ก็เป็นไปด้วย ความทันสมัยนะครับ เมื่อทันสมัยเนี่ยก็จะไม่คำนึงถึง ความดีงามของบรรพบุรุษ ทั้งหลายที่ท่านเสียสละในการที่จะขยันหมั่นเพียร ศึกษาเรื่องพระธรรมคำสอน ศึกษาเรื่องการให้การ ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีกัน นะครับถ้าหากว่าเรามีการ เรียนรู้ทั้งฝ่ายเกิดและก็ฝ่ายดับเนี่ยนะครับ หรือการเกิดการตายเนี่ยนะเพราะฉะนั้น เรากำหนดคำว่าตายเนี่ยคือการเสียไม่มีได้ ความจริงนะผู้ผู้ได้พิจารณาดูเหมือนกัน ว่าการที่เราเรียนรู้เรื่องการตายนั้น มีประโยชน์เหมือนกันนะครับไม่ใช่มีแต่เสียอย่างเดียว แต่ความเป็นจริงนั้นก็เสียสิ่งที่ เรายึดมั่นถือมั่นนะครับแต่ถ้าหากว่าเราพิจารณาสัจธรรมในเรื่อง การพัฒนาใจ เมื่อเรามีการล้มหายตายจากนั้นถ้าเรามีการพิจารณาสัจธรรม ในพระธรรมคำสอนเราก็จะสามารถได้เหมือนกันนะครับ ได้สิ่งที่เป็นนามธรรมคือกำลังใจ คือจิตใจที่ยอมรับในความเป็นจริงว่าการที่เราได้เกิดมานั้นมีชีวิตฝ่ายเกิดแล้วมีการเคลื่อนไหวขยันหมั่นเพียร มีการทำภารกิจหน้าที่ตามวัยนะครับแต่แล้วเหล่านี้ก็จะเห็นว่าถ้าเรามีความรู้สึก ตามวัยอย่างนั้นเราก็จะรู้ว่า เราก็มีการกระทำนั่นเองนะครับกระทำก็คือการเรียนรู้การประพฤติปฏิบัติ ทีนี้มาถึงช่วงตาย ทำไมจะต้องมีการฝึกให้จิตใจของเราเข้มแข็งห้าวหาญมากขึ้นใช่ไหม พอพิจารณาถึงความตายเนี่ยนะมันจะเห็นว่าจิตใจของเรามีการพิจารณาจุดนี้ สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นนั้นก็เรียกว่าจิตใจนะครับ สามารถไม่รู้สึกโหยหาอะไรอาวรณ์ กับสิ่งที่เป็น ผู้มีพระคุณทั้งหลายกับเราซึ่งได้การได้เวลา ท่านก็ต้องพัดพากจากเราไปนะครับ วัตถุปัจจัยสี่ก็เช่นเดียวกัน เรามีใช้มีสูญเสียไปเนี่ยมันก็มันก็จะเห็นว่าถ้าเราประพฤติปฏิบัติพิจารณาธรรมได้ก็ทำให้เรานั้น มีความรู้สึกวางใจได้ได้ด้วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นคุณประโยชน์ อย่างยิ่งในการที่ฝ่ายตายเนี่ยนะครับ ฝ่ายเกิดเรียกสั่งสมนะครับสั่งสมทั้งคุณงามความดี ฝ่ายฝ่ายตายหรือฝ่ายดับหมายถึง สูญเสียชีวิตร่างกายสูญเสียทรัพย์สินไป ถ้าเราพิจารณาเนี่ยก็ทำให้สภาวะจิตใจของเรา นะปลดปล่อย ละความโลภความโกรธความหลงความอาฆาตพยาบาทกัน ก็ถือว่าเป็นคุณอย่างยิ่งนะครับถ้าหากว่าเราจะเห็นว่า ท่านยอดท่านอธิบายว่าถ้าตายมีแต่เสียเนี่ยแต่ถ้าเราผู้พูดก็ได้พิจารณาดูเหมือนกัน ถ้าเราน้อมพิจารณาความตาย มันอาจจะมีการเสียแน่นอนในเรื่องธาตุสี่ นะครับล่มสลายไป แต่สิ่งที่ขึ้นมาในจิตในใจนั้นมีความเปลี่ยนแปลงเข้มแข็งยิ่งขึ้น เห็นไหมครับ ก็ก็จะเห็นว่าผลจากการที่เรา ได้น้อมพิจารณาในเรื่องเรื่องหัวข้อ ดังกล่าวนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมเกิดมีแต่ได้ตายมีแต่เสียเนี่ย แต่ความจริงแล้วเนี่ยควบคู่กันนะครับ เกิดก็มีแต่เสียก็ได้นะครับ มีแต่เสีย วิตกจริตคิดมากเป็นห่วงเป็นใย อันนี้มีแต่เสีย ยิ่งเติบโตขึ้นก็ยิ่งผูกพันยึดมั่น ทำไมลูกไม่มา ทำไมหลานไม่มา ไม่พบ ไม่หา ไม่เจอ ไม่เจอ ทั้งที่เนี่ยเป็นฝ่ายเกิด เป็นฝ่ายพัฒนาด้วยซ้ำ ใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าถึงเดินทางจุดจบชีวิต นะ ผู้หนึ่งผู้ใดญาติสนิทมิตรสหาย ถ้าเราเห็นว่ามีการน้อมนำพิจารณาธรรมในเหตุการณ์ดังกล่าว เหล่านี้สามารถนะครับทำให้จิตนั้น นิ่งมั่นคงได้ด้วย นั้นพวกเราทั้งหลายจะต้องมาพิจารณากันนะครับ ตามเหตุตามสมควรที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจนะครับ ว่าชีวิตของเราใช้ชีวิตกันเนี่ยนะครับ ให้มีเหตุมีผลในการที่เข้าใจชีวิตว่าเราเกิดมาแล้ว มีแต่ได้ มันได้อะไรในการได้เกิดมานะครับ อย่างน้อยๆเบื้องต้นเราก็จะได้ความรัก ความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่ จากปู่ย่าตายาย ความเอาใจใส่ดูแลเรา นะครับ สิ่งเหล่านี้ที่เรา ได้เห็นกันสืบทอดกันมานะครับ ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยดีอกดีใจ มีลูกมีหลานเกิดมา นั่นสิ่งที่ได้คือความรัก ความเมตตา ความเอาใจใส่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ <coughs> เราต้องมาพูดจากันบ่อยๆนะครับ ว่าจะเห็นว่า ในสังคมยุคใหม่เนี่ย ใช้สังคมคำพูดว่าสังคมก้มหน้า เพราะฉะนั้นเมื่อก้มหน้าเนี่ยก็จะไม่รับรู้เรื่องราว ตำนานประวัติศาสตร์ที่มีคุณงามความดี มีเรื่องราวของการพัฒนาชีวิต การเกิดให้ถูกต้อง เป็นไปด้วยความกล้าหาญในการดำเนินชีวิตซึ่งกันและกัน นะครับ เพราะฉะนั้นผู้พูดเองก็มีอยากก็อยากที่จะ พูดจากันเป็นเนื้อสาระ ว่าเราจะต้องเรียนรู้และควบคุมตัวเองนะครับ ควบคุมตัวเองมากๆเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเรา ใช้ชีวิตตามโบราณกับตามยุคใหม่ไม่เหมือนกัน แต่ยุคใหม่เนี่ยจับจ่ายใช้สอยกันเนี่ย คล่องตัวก็เรียกว่าไม่ได้มีการยับยั้ง นะครับ จะซื้อจะหาจะใช้ จะบริโภคจะเปลี่ยนแปลงต่างๆ ก็ว่องไว นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญ ที่เราจะต้องมาพูดจากันว่าชีวิตนั้นไม่เที่ยง เธอเห็นว่าเกิดมาแล้วก็ไม่เที่ยง เราไม่ได้คิดได้ฝันใดๆว่าสิ่งที่เรา เป็นอยู่ณปัจจุบันนั้น เรา สามารถดำเนินชีวิตใช้ชีวิตโดยธรรมชาติของเราด้วยความพอเพียง ได้อย่างไรใช่ไหม ต้องมีความพอเพียงนะครับถึงจะอยู่ได้แล้วก็มีความปลอดภัยด้วย ด้วยเหตุว่า คนเราเนี่ยนะจะประกอบหน้าที่หนึ่งหน้าที่ใดก็ตาม ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวบริหารตัวเอง นะครับให้อยู่เป็นพื้นที่สีเขียว พื้นที่สีเขียวก็จะทำให้เราจะเห็นว่าอากาศอาหารเหล่านี้ไม่อดอยากตายแน่นอน นะครับเราจะไม่งอมืองอเท้านั่นเอง ถ้าเราไปงอมืองอเท้าเนี่ยอย่างไรก็ตาม เราเราก็ไม่สามารถนะครับที่จะมีการพิจารณา เรื่องการเกิดนั้นมีแต่ได้การตายนั้นมีแต่เสีย ก็ตีความไปได้สองทาง แต่สำหรับผู้พูดเองนั้นก็จะแยกแยะนะครับ แม้กระทั่งการเกิดเนี่ยนะ ที่ว่าจะได้บางทีก็ไม่ใช่ว่าจะได้ เสียคือคือเสียคืออะไรมีความทุกข์ อันนี้คือเสีย เมื่อเกิดแล้วก็เสียเสียคือมีความทุกข์เห็นไหม สิ่งเหล่านี้มันต้องทำความเข้าใจเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราขนขวายเรามีปัจจัยสี่มากมายเรามีหมู่ญาติเนี่ยรอบข้าง แล้วทำไมจึงมีเสีย ในได้ของที่เราว่าได้เกิดมีแต่ได้ความจริงแล้วเสียคือ ก็คือเสียคือเกิดความทุกข์นะ ยึดมั่นถือมั่นคาดหวังต่างๆใช่ไหมครับ มีความพึงพอใจถ้ากระแสธรรมก็เรียกความทุกข์ เหตุเกิดที่ใจ มีการรับรู้แล้วก็มีความรู้สึกปรุงแต่งไปในเรื่องความพอใจ ใช่ไหมนี่แฝงเร้นไปด้วยในพระธรรมคำสอน สิ่งที่เราได้เรียนรู้เราได้เห็นได้แตะต้อง เราจึงได้มีโอกาสมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ ว่าคำว่าเกิดมีแต่ได้นั้น ก็เป็นเหตุหนึ่งในการที่เราทั้งหลาย จะต้องมาพิจารณาให้เราทำความเข้าใจตรงกัน ว่า เส้นทางปริศนาว่าเกิดมีแต่ได้นั้นบางทีเนี่ยถ้าเราพิจารณาไปเรื่อยๆในเนื้อหาสาระอย่างนี้ เราจะต้องตีความทั้งกระแสโลกแล้วก็กระแสธรรม เราก็จะได้สองทาง นะครับ แต่นี้การที่เราได้เกิดมาเนี่ยมันจะได้มากกว่าเสีย เพราะเหตุว่า เราเนี่ยเป็นเยาวชนเป็นลูกเป็นหลานของสังคมไทย ในพุทธบริษัทสี่เนี่ยเขาจะมีการปลูกฝังมีการ อบรมเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญากัน และท่านก็ทำให้ดูเป็นเยี่ยงอย่าง นะครับ เป็นตัวอย่างนั่นเอง ได้เห็นแล้วก็ติดตาติดใจ ทีนี้สิ่งที่เราได้เห็นต่อไปด้วยนะครับ สิ่งที่เราได้มองดูเนี่ยหมู่ญาติทั้งหลายหมู่มิตรสหาย นะครับเจอกันอยู่หลัดๆก็เล่นน้ำเล่นท่ากัน ผลจากการได้เล่นน้ำเนี่ยตะคริวกินบ้างตก จมน้ำไปเฉยๆบ้างก็มีนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เราต้องประคับประคองกันอย่างมากเหมือนกัน ต้องมีการอนุเคราะห์ดูแล ไม่ให้บกพร่องผิดพลาด นะครับเพราะฉะนั้นจึงได้มีโอกาส นะครับได้น้อมดูว่าโลกเจริญ นะครับเมื่อโลกเจริญมากๆเนี่ยผู้คนก็อยู่บนลอยฟ้า นะครับเคลื่อนไหวบนฟ้ากัน นะครับแม้กระทั่งทำเกษตรยังใช้เครื่องบิน เติมปุ๋ยเติมยาตัดหญ้าตัดอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นวิวัฒนาการต่างๆของโลกยุคใหม่ เราจะต้องมีการฟื้นฟูกันนะครับจะต้องน้อมถึงคุณธรรมความดีในการที่ได้เกิดมา อยู่ในแวดวงสกุลที่งดงาม มีชื่อเสียงมี เกียรติยศต่างๆแต่เราก็จะสร้างเกียรติยศใหม่ก็ได้ด้วยนะครับความขยันการเอาใจใส่ เหล่านี้ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่เราได้มีโอกาสมาพูดจากันณวันนี้ ก็จะขอน้อมนำนะครับคุณงามความดี ของพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้นจงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ